วันนี้เราก็ได้เจอกับตั๊กแตนต่อยมวยนี่มาที่บ้าน เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยต้นไม้ นี่เราก็ให้มันขึ้นใบไม้เราก่อน
มาแล้ว
น้องไบร์ทมาดูเร็ว
ตอนที่เราเป็นหนูยังไม่ใส่รองเท้า เราอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ยังไม่ปล่อย เดี๋ยวมันจะเดิน นั่นไงมันเดินผ่านมือพ่อพ่อต้องเอาใบไม้ยาวกว่านี้นี่นี่นี่ น้องโซมาดูเร็ว นี่ เดี๋ยวหา
ตัว
มา พ่อหากิ่งไม้ยาวๆก่อน มาเดินมาดูนู่นรองเท้าอยู่บนรองเท้าอยู่บนนู่นรองเท้าอยู่นู่น ใส่รองเท้ามาน้องไบร์ทใส่รองเท้าให้น้องโซนหน่อยช่วยน้องโซนหน่อย
ไม่ใส่ยังไม่ได้เลย
มา ใส่นี่อึ๊บ ใส่อึ๊บ เอามาเดินมาเดี๋ยวเราไปดูกัน พอจะเอาไปปล่อยต้นไม้ นี่ นี่ เนี่ยตั๊กแตนต่อยมวย
เนี่ย
นี่
อย่าให้มันต่อยหนูสิ แล้ว
นี่
อาจารย์
มาให้พ่อให้ดูพ่อไปปล่อยต้นไม้ นี่
เจ๊ดูสิมันทำอะไรมันไปมาพ่อแล้ว
นี่ นี่ไปแล้ว
ตัวไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่
อ๋อ
เรียกตั๊กแตน มันนั่นอยู่บนต้นไม้
มันชอบอยู่ต้นไม้มันกินไม้แล้ว
มันกินใบไม้
มันกินใบไม้ดูสิมันกินใบไม้กัดเลยดูสิ นี่มันเหมือนที่มันมาได้ไงอ่ะ
บ้านเรามีความอุดมสมบูรณ์
ที่นั่นน่ะอยู่ที่นั่นเลยที่เจอมันจับตรงไหน
เจอตรงนู้นไงที่ไบร์ทออกไปดูกับพ่อตอนแรกไงมันเกาะอยู่บน ถาด
เมื่อกี้มันตรงมาฝั่งนี้ข้างในอ่ะมันอยู่ข้างในใช่ไหมมันน่าจะตรงมาฝั่งนั้นหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวไปแล้วนะ
โอเค ไป น้องโซใส่รองเท้าเดินไป อ่ะอึ๊บ ไปเดินอึ๊บ นี่ไปแล้ว นี่ bye bye ก่อน โดน bye bye ตั๊กแตน นี่ วันนี้น้องโซนก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เราก็มาดูธรรมชาติบำบัด นี่อยู่นี่ นี่ เห็นไหม เป็น ตั๊กแตน ให้น้องโซนดูโอ้ตบทำไมอ่ะ เออ ยุงกัดเหรอ ไม่มียุงนะ
เอา เบอร์
ตั๊กแตน พูดดิ ตั๊กแตน เอาไปดูกังหันไป ทางนี้ทางนี้นี่ กังหันนี่ก็คือน้องโซนเอามาใส่ในน้ำ ขึ้นไปปึ๊บ ขึ้นไหม ปึ๊บ นี่ นี่กังหัน นี่ดูเลย วันนี้ตัวร้อน จิ๊ดจิ๊ด ไอนิดหน่อย
นี่สิ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไร
เยลลี่
ไม่ใช่
ลิปสติก
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
คืออะไรไฟไม่บอก
เพราะว่ามันคือเยลลี่
ไม่ใช่นะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะลิปสติก
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้สิ
มันคือโดนัทไม่ใช่
อ๋อโดนัทเหรอ
ใช่
อ๋อแยมโดนัท ไปยืนดูปลากับพ่อรู้ดีกว่าไป เกาะไว้ ไปดูปลากัน ปลาเปล่า
คืออะไรอีก
หมา
อันนี้คืออะไร
แยม
มันคือต้นนั้นไปบอกแล้ว
โดนัท
ใช่
โอเค
เจอผิดแล้วอันนี้คืออะไร
โดนัท โดนัท หมา มา ดูปลาดีกว่ามา นี่ ปลายืนดูปลา ปลาไง ดูปลาดีกว่า ปลามารอน้องโซนอยู่นะ ปลามันหิวดิ แบ่งน้องหน่อยสิ
เราแบบไม่กินอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวโซให้อาหารปลาทิศนึง เอามา เอามา
มันคืออะไรมันคืออะไร
โดนัท
ไม่ใช่
อ่ะน้องโซให้อาหารปลาก่อนครับ
โอ้ยอยากทำด้วยสิหนูยังไม่ทำเลย ว้า
พอปลาอิ่มแล้ว โอเคไบค์กินโดนัทได้เลย
นี่ไงต้นนะ ไหนอ่ะที่มันเกาะอยู่ต้นไม้อ่ะมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่ไง
ไหน
นี่
ไหน อ๋อ
นี่ไง
นี่มันเหมือนกับนี่คือกระโปรงเหรอ
น่าจะเป็นกระโปรงนะตั๊กแตนใส่กระโปรง
นั่นมันคือผู้หญิง
จริงอ่ะ
จริง ผู้หญิง มันคือผู้หญิงจริง ผู้หญิงนะ
ตั๊กแตน
เอ๊ะมันใส่แว่นตานะ ต้องใส่แว่นตาด้วยสิ
ไปเราไปกินโดนัทกันดีกว่า ไปเข้าบ้าน ไปครับ
ว้า
น่ารักไหม
น่ารักเกินจริง
มันให้หอมแก้มไหม
ไอ้เจ้าถ่ายรูปเลยถ่ายรูปส่งแม่
โอเคเนี่ยพ่อถ่ายอยู่
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วเนี่ย
ไหน
ดูกันดิไปดูวัวกันนะวัวนะ
วัวมี
โอ้ตัวเบิ่มเลย เอามันไปแล้วบ๊ายบายมันก่อน
บ๊ายบาย ไปถ่ายรูปให้ส่งแม่
ได้
แล้วสิมันไปนู่นแล้วไปหามันไปหาแม่ อันนั้นแม่นั้นอันนั้นลูก
อ๋อโอเคบายบ๊ายบายบายก็ไปหาแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย